งูเหลือมเหรอเนี่ย
ว้ายโยเขามองหน้าเราเขายิ้มด้วย เห็นไหมเขาหันหน้า สีสวยมากมากมากอ่ะเขาเลยชื่อชีสไง
จิ้มให้ฟังหน่อย ฟินไหม
กินไม่ได้ อันนี้ของเชตัน
ฟินไหมฟินเนาะ
ปกติร้อยแก้วอยู่บ้านนี่เล่นสลามอย่างนี้เหรอ
เล่นมั่งค่ะ
แต่เราได้ยินมาว่าร้อยแก้วเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากเลยนะที่เลี้ยงอยู่ในบ้านนะแม่ปูเป้
ใช่
เนี่ยที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็ตัวหนึ่งเนี่ยอะไร
ปลากัดตอนแรกจะบอกว่าปลาเห่า
นี่ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ค่ะ
ร้อยแก้วไม่เอาตัวเมียมาไว้ข้างๆอีกอันหนึ่งอะ
ค่ะยังค่ะไม่รู้ว่าจะซื้อปลาหรือว่างูค่ะ
เฮ้ยงูร้อยแก้วร้อยแก้วกำลังจะบอกว่าอะไรครับ
หนูเลี้ยงงูค่ะ
ร้อยแก้วเลี้ยงงูครับแม่ปูเป้
ไหนอะ
ครั้งก่อนมาร้อยแก้วเลี้ยงอะไรนะ
เลี้ยงด้วงค่ะ
ครั้งก่อนมาร้อยแก้วเลี้ยงด้วงแล้วตอนนี้ด้วงไปไหนแล้วครับ
เสีย
ด้วงเขาหมดอายุเขาหมดอายุไข่แล้ว
อ๋อด้วงโถน้องด้วงกลายเป็นด้วงสตาร์ไป
หมดอายุขัยคืออะไรเหรอ
ก็คือ
แล้วเขาไปอยู่สวรรค์แล้วด้วงตัวนี้อ่า
เขาขึ้นสวรรค์แล้ว
แต่ตรงนี้
แต่นี่ ร้อยแก้วพัฒนามากเลยค่ะแม่ปูเป้
สีสวยนะโย
งูเหลือมเหรอเนี่ย
ว้ายโยเขามองหน้าเราเขายิ้มด้วยเห็นไหมเขาหันหน้า
เขาเห็นกล้องเปล่าเขาก็เลยอยากจะออกทีวีออก YouTube
ไม่รู้แต่เราเห็นเขาปากเขายิ้มอ่ะ
เออ
มันก็เป็นอย่างนั้นค่ะ
เอายิ้มไม่เป็นเขาแยกเขี้ยวกับป้านะ
แยกเขี้ยวฮะอ้าปากใช่ไหมคะมันเท้าค่ะ
ยังยังอ๋อหาวยังไม่ถึงกับอ้าคือว่าเขาเพิ่งกินอาหารไปใช่ไหมคะเขาเพิ่ง
ปกติถ้าเกิดแบบเขากินอาหารแล้วเราจะไม่ควรอุ้มเขาคือหนึ่งถึงสองวัน
เขาเพิ่งกินไปเมื่อวานนี้ทีเนี้ย
เขากินอะไร
เขากินอะไรเอออาหารงูเป็นยังไงคะข้าวเปลือกอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อะไรคะบอกกล้องไปค่ะ
หอนอหนู
เขากินหนู
หนู
อ่ะไม่ยังมีสลัง
มิกกี้เมาส์ป่ะ
กินเจลลี่เออกินมิกกี้เมาส์อ่ะ
สีสวยมากมากมากอ่ะเขาเลยชื่อชีสไงร้อยแก้วตั้งชื่อว่าชีสนะคะ
ตอนแรกจะบานาน่าแต่ชื่อมันยาวไป
เช็ดให้แห้ง
อ๋อแล้วไม่ไม่ให้ชื่อกล้วยอะคะ
อ๋อ
มันไม่หรอ
เรียกไปเรียกมาเดี๋ยว
เออเรียก
เฮ้ยทำไมต้องดูดูจังหวะอะไร
เดี๋ยวกัน แล้ว
ถ้ามันไปอยู่หน้ามันมันจะโฉกค่ะ
อะคะ
เฮ้ยชก
เคยโดนฉกยังคะ
ยังค่ะเพราะยังไม่เคยไปหน้ามันค่ะ
อ๋อนี่ไง
นี่แหละแม่ปูเป้อยู่ข้างหน้านี่แหละ
พอแล้วลูกเอาขึ้นมาแล้วลูก
นี่
เขาแลบลิ้นแบบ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 
นี่คือ นี่พ่อแม่ก็สนับสนุนใช่ไหมครับร้อยแก้ว
ตอนแรกพ่อไม่ให้เลี้ยงค่ะ
แล้วไงต่อครับ
สุดท้ายก็ให้เลี้ยงค่ะแล้วพอซื้อมาก็บอกว่าน่ารัก
เหรอ น่ารัก
กลายเป็นพ่อชอบตอนนี้กลายเป็นว่าคุณพ่อลอยแก้วศึกษาค้นคว้าเรื่องงูตลอดเวลาว่าควรจะอยู่ยังไงนี่จะซื้อ
แล้วแม่ชอบแม่ดูท่าทางแม่ไม่ค่อยชอบนะ
จะซื้อมาอยู่เป็นเพื่อนอีกตัวแล้วอะ
<laughs> คือดูท่าทางแม่ไม่ค่อยชอบแม่ไม่สนับสนุนป่ะร้อยแก้ว
เดี๋ยวหนูจะเพาะพันธุ์แล้ว
อุ้ยเฮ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 ้ย
กลัวกล้อง
ไม่กลัวกล้องกลัวกล้องเฮ้ย
อ๋อมันกลัวกล้องมันกลัวกล้องเดี๋ยวมันถ่ายเรานี่
เฮ้ย ก็แม่ปูเป้บอกว่าเมื่อกี้เขายิ้มให้กล้องนะ
กลัวกล้อง กลัวกล้องกลัวกล้อง
อ๋อ
วางก็ได้ลูก
งูพันธุ์อะไรครับ
บอลไพทอนค่ะ
ball python บา ball python แล้วก็
เราเคยเห็นงูที่เขาเลี้ยงกันเป็นตัวเล็กๆสีดำๆนั้นใช่แบบเนี้ย
สีดำๆมันคือ king snake ค่ะ
king snake
King Snake
ใช่มันจะเร็วๆ
คือตอนแรกอาจจะนึกว่าลอยแก้วเลี้ยงตัวเล็กๆแบบนั้นแหละน่ารักเล็กๆเล็กๆพอหยิบออกมาโอ้โหทรงเขาเหมือนตรงกลางๆป่องใช่ไหมแล้วก็ตรงหัวกับหางเรียวๆคือเหมือนกล้วยจริงๆซึ่งเขาเป็นสายพันธุ์ชื่อบานาน่าสายพันธุ์บานาน่าป่ะคะไม่ใช่
เออ อืม
ตอนแรกคนที่เพาะพันธุ์มาได้สองคน คนหนึ่งบานาน่าคนหนึ่ง ซี จี เอ็น ชี แต่สุดท้ายคนเขาก็โหวตให้เป็น
อ่า
ซี จี เอ็น ชี
อ๋อเหรอ
อ๋อ
คือคนเจอสายพันธุ์นี้พร้อมกันก็คือคนหนึ่งเจอ ซี จี เขาก็ตั้งชื่อว่า ซี จี อีกคนหนึ่งเจอเขาก็ตั้งชื่อว่าบานาน่าก็เลยก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
เป็นตัวนี้แหละแต่แต่เขาก็จะเรียกกันต่างกันแต่ว่ามันก็คือแต่ตอนนี้คนเหมือนจะเรียกซี
เขาเรียกกันไม่เหมือนกัน ซีจีถนัดกว่า
จี เยอะกว่า
บานาน่าง่ายดีอะ
ได้ยินว่าวันที่ร้อยแก้วได้มาเนี่ยร้อยแก้วดีใจมากเลยนะ
ร้องไห้ใช่ไหม
ร้องไห้เลยอ่ะ
พ่อก็ร้องไห้เหมือนกัน
คือฝัน <laughs> ฝันฝันเป็นจริงร้องไห้ทำไมอะครับ
ตัวเท่าไหร่คะให้ทาย
ตัวเท่าไหร่ครับร้อยแก้ว
ทายก่อนค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
จำไม่ได้นะ
สองพัน
ห้าพันวะ
ห้าพัน
ปิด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 ราคาก่อน
ผิดค่ะ
อุ๊ยมีราคาอยู่ตรงนี้เปิดมาทีละตัวเปิดมาทีเดี๋ยวป้าเปิดให้ทีเดียว
เฮ้ย เฮ้ย มีราคาเออลุ้นลุ้นนี่คือราคาเหรอนี่คือกล่องเขามาเลยใช่ไหม
เดี๋ยวไรแก้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเราเอา
ขึ้นมาตัวหนึ่ง
ไหนวะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อุ้ยมีคอมมาอยู่ตรงนี้หมื่นสอง
มา หมื่นสอง
หมื่นสอง
หมื่นสองอ่ะ
เหงื่อตกเลยแบบป้าปาด
ตอนแรกป้าก็บอกว่าไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้หนูก็
เพราะว่าอะไรก็จะไปซื้ออะไร
หนูจะไปซื้อปลากาด
ร้านเดียวกันปะคนละร้าน
คนละร้านค่ะ แม่ให้งบไปห้าร้อยแต่เอากลับมาเป็นหมื่นสองค่ะ ไปไปมามาป้าบอกว่าอ่ะให้เลี้ยง แล้วป้าบอกเอาตัวไหนก็ได้ตอนแรกหนูจะสี่พันห้าแต่ว่าป้าไม่ชอบเพราะมันเป็นสีดำป้าก็เลยไม่ชอบ
อืม เออ เออ
จากนั้นหนูป้าบอกว่าซื้อซื้ออะไรก็ได้ตามใจหมดเลย จากนั้นหนูก็เลยเลือกตัวพาย ป้าก็บอกว่าไม่ให้ เพราะมันสี่หมื่น
โอ้โห
<laughs> ก็ป๋าบอกว่า อยากได้อะไรก็เอาไปเลยตามใจหมดเลย
เดี๋ยวไอ้ตัวพายนั้นตัวแค่ไหนอ่ะ
ใหญ่เกินแขนป้าเป้ไปนิดนึงค่ะ
ยังใหญ่กว่าแขนป้าเป้อีก <laughs> มันถือว่าใหญ่มากเลยนะ
สีอะไรคะตัวนั้นละสี่หมื่นอ่ะ
สีคือจะเป็นแบบว่าสีขาวๆจะเป็นสีขาวๆอะค่ะ แต่จุดเด่นของมันจะมี
แล้วมันใหญ่กว่าเฌอแตมเท่าไหร่เหรอ
จะมีสีจะ
ใหญ่กว่ามากอะลูก
ค่ะ
ใหญ่กว่ามากสิแขนแม่ใหญ่กว่าแขนแม่ตั้งเยอะอะจาก
เฮ้ย
ค่ะ
สี่หมื่นใช่ไหมก็มาเป็นตัวนี้แล้วตัวนี้ใครเลือกคะร้อยแก้วหรือเลือกหรือ
หมื่นสอง
หนูเลือกค่ะ
คุณพ่อ
ใหญ่ได้มากที่สุดแค่ไหนอะ
ตามที่เมื่อกี้บอกว่าเป้อะค่ะ
ประมาณแขน
แต่อายุอายุยืนใช่ปะคะอายุ
ห้าสิบถึงหกสิบปีค่ะ
ห้าสิบถึงหกสิบปี
ห้าสิบถึงหกสิบ ร้อยแก้วอยู่เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
สิบค่ะ
สิบ พอร้อยแก้วอายุหกสิบมันก็จะอายุห้าสิบ
เดี๋ยวดิมันอายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เอ้ยเออตอนนี้มันอายุเท่าไหร่
สี่เดือนค่ะ
สี่เดือนนั่นไง
ก็ก็ครึ่งปี
เออตอนนี้สี่เดือน
อันนี้สี่เดือนพรุ่งนี้ก็ห้าเดือนแล้ว
อ๋อ
อ๋อเกิดวันพรุ่งนี้
อ๋อเขานับวันละเดือนเลยเหรออ๋อไม่ใช่
<laughs>
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
แถวๆนี้มันจะอวบๆมันจะมันเพิ่งกินไป
อ๋อร้อยแก้วกำลังจะบอกว่าเมื่อวานเขาเพิ่งจะกินหนูไปแล้วตอนเนี้ย
เมื่อวานหัวมาจากเท่านี้พี่เป้มันก็กลายเป็นใหญ่
หนูมันจะอยู่ตรงไหน
เวลาอ้าปากอ่ะอุ๊ยอยากมาวันวันที่เขากินจังเลยอ่ะ
นะป้าเป้หนูแนะนำอย่าอย่าดูค่ะ
น่ากลัวเหรอคะ
อืมอืม อืม
มันน่ากลัวใช่ไหม
คือตอนนั้นอะค่ะคือตอนนั้นอะมันหิวมากเลยใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นอะมันงับไปมันเฉี่ยวหัวไปนิดเดียวมันงับไปโดนค่ะ
หัวใคร
หัวงูค่ะเอ้ย
เดี๋ยวก่อน
ใคร
ไม่ใช่หัวหนูค่ะ
<laughs> หัวหนู
หัวอะไรแก้วหรือหัว
หัวหัวร้อยแก้วนะ
หนูจิ๊กจี๊ดอะค่ะหนูจิ๊กจี๊ดอะค่ะ
หนู เอองับไปไม่โดนหนู
และ งับไม่โดนค่ะเพราะมันอยู่ดีๆมันก็งับไปเลยแรงมากเลย
งับ
อ๋อ
จากนั้น
พลาด
อ๋อเวลาเราให้อาหารน่ะ
งับพลาดแล้วครั้งที่สองมันก็งับไปเลยงับแล้วหัวมันก็ตัวใหญ่เท่าหนูอะค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะคือเวลาเราให้อาหารน่ะเราเอาหนูอ่ะใส่ลงไป
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็จะกินของเขาเองคือ
ไม่ได้ค่ะห้ามวางค่ะ
ห้ามวางด้วย
บางคนถ้าวาง
ต้องต้องสายตลอดเวลา
ให้เป็นแบบเป็น
อ๋อ
ถ้า
สิ่งมีชีวิตนี้ใช่ไหมอะ
ใช่ต้องสายแล้วก็ต้องคอยสาย
ถ้าถ้าวางมันจะรู้สึกว่าเออสัตว์อันนี้มันไม่มีชีวิตแล้วมันจะไม่กิน
โอ้ มันจะไม่กินอ๋อ
มันไม่มีของตาย
แล้วจากนั้นอ่ะ
สัญชาตญาณมันอะ
บางคนเขาก็บอกว่าเออหนูขนาดสายแล้วมันก็ไม่กินใช่ไหมขนาดอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่กินใช่ไหมมันอุตส่าห์สายไปอย่างนี้แล้วมันก็ไม่กินเขาก็เลยลองเขาก็เลยแบบว่าเออ ให้แบบนั้นมันก็ไม่กินแต่เขาไม่ไปเอาหนูเป็นมากินเขาจะเอาเขาจับเขาใช้ที่หัวเขาคีบที่หัวมันแล้วก็จิ๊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 
อ่า อ่ะ อ๋อลองลองเป็นหนูด้วย
มันก็เลยกิน มันก็มันก็กิน
ต้อง acting เป็นหนู
ต้องร้องหนูด้วย
มันก็กินค่ะ
เฮ้ยเรามาดูอาหารเขาดีกว่าว่าหน้าตาเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามก่อนแล้วเวลาอ้าปากคือเขาอ้ากว้างๆพออมปุ๊บหัวเขาก็จะโตเท่าหนูขึ้นมาเลยใช่ไหมอะ
คืออ้าคือเห็นปากมันเล็กๆแบบนี้ใช่ไหมคะคิดว่ามันอ้าแบบนี้ใช่ไหม
อืม อืม
มันอ้าอย่างเงี้ย
แล้วมันก็เอาหนูเข้าไปแล้วตรงนี้มันก็จะบวมขึ้นมาอย่างนี้เลยใช่ไหมอะแล้วมันก็ค่อยๆกระเยอะกระเถิบกระเถิบลงไปใช่ป่ะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขากินนานแค่ไหนกินวันละกี่ตัวเนี่ย
ค่ะ อาทิตย์หนึ่งหนึ่งตัวค่ะบางคนก็ อาทิตย์หนึ่งสามตัวแต่เขาจะไม่ได้จับงูเลยสักนิดเดียว
จะไม่ได้เลยนะ
ไม่
จะไม่ได้จับงูเลยเพราะว่าต้องรอให้มันย่อยด้วย
อ๋อ
อ๋อก็คือเวลาเขากินแล้วอ่ะเราอย่าไปจับอย่าไปกวน
เพราะเขาจับ
โอ้ยเลยแก้ววางวาง
เขาเพราะเดี๋ยวเขา
แค่วาง
เดี๋ยวเขาจะอะไรนะเดี๋ยวเขาจะขย้อนออกมา
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะขย้อนใช่ป่ะคะ
นี่เขาเพิ่งกินไปเมื่อวานมีน้ำนะครับนี่ใครสนใจอยากจะเลี้ยงเนี่ยก็มีน้ำอยู่อย่างนี้นะแล้วเขาก็นอนบนบนอะไรครับร้อยแก้ว
แอสเพนค่ะจะเป็นแบบ
แอสเพน
ประมาณนี้ค่ะ
อืม
คล้ายๆฟางอย่างนี้เลยเหรอคะ
อืมแล้วเราก็ปล่อยบนพื้นกระเบื้องไม่ได้ด้วยนะ
เพราะว่าจะเย็นเกินไป
ถ้าปล่อย
อืมเย็น
ค่ะ
อุ๊ยก็พอ
แต่เด็กๆเจองูนี่จับไม่ได้นะ
อ่า
เราไม่ได้เป็นงูเลี้ยงนะไปเจองูไปจับเกิดเป็นมีพิษขึ้นมานี่
ไม่ได้เลยนะคะไม่ได้
ตายเลยนะคือเลี้ยงไว้ในกล่องนี้มันจะออกจากกล่องได้ไหมอะ
ถ้ามันเป็นกล่อง
นั่นไง
ชักแบบนี้ค่ะจะไม่มีทางออกแต่บางตัวก็ฉลาดมันก็ใช้วิธีดันออกมาอย่างนี้
อ๋อ
โอ้
กระดึบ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 
ดูสิเขาจะไปแล้วว่าเขาจะไปแล้วว่า
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋ออันนี้คือล็อกบ้านเขาไว้ไม่ให้เขาหนี
เพราะเขาออกได้ใช่ไหมอ่ะ
เพราะบะตัวนี้หนูรู้สึกว่ามันพยายามดมกลิ่นหาว่าเราจับตรงไหนบ้างมันมันมันก็เลยจะหาทางออก
โอ้ แล้วเขาเคยหายไหมร้อยแก้ว
ไม่เคยค่ะพอล็อกแบบนี้ค่ะ
เฮ้ยลุงโยได้ยินว่าเคยหายไปหนไม่ใช่หรอ
เคย ที่ไปอยู่ในที่ไหนกางเกง
เออค่ะ โอ้ยตอนนั้นหนูก็ถืออยู่ใช่ไหมหนูถือเพลินๆได้หนูก็ลูบมันลูบมันลูบมันอยู่ดีๆหนูก็รู้สึกว่าทำไมรูปตัวมันอยู่ดีๆมันก็ตัวเล็กลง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 แล้วจากนั้นหนูก็หันมาดูงูอีกทีไง
มันหาย
อยู่ตรงไหน หาย
อยู่ดีๆมันก็อยู่ในตะขอกางเกง
มันไปติดอยู่กับหูกางเกงใช่ไหมคะ
อ๋อ
ตอนแรกหนูเกือบร้องไห้
กางเกงใช่
กลายเป็นเข็มขัด
เลยหนู หนูเกือบร้อง
หรือว่าชาติก่อนเขาเป็นเข็มขัดป่ะ
บอกให้ทำไมทำไมร้องไห้
หนูเกือบ เกือบจะร้องไห้เพราะว่าหนูแบบชักออกยังไงมันก็ไม่ออกเลยอยู่ดีๆมันก็ออกมาค่อยๆเดินออกมาหนูก็ว่า
ติดเหรอ
ออกมาแบบนี้หนูก็มันก็ไม่บอกหนูเลย
เออก็ไม่บอกหรอกปกติมันก็บอกไอ้แกใช่ไหม
อาหารนี่คือเอ้ยมาจากเกาหลีด้วยเหรอ
ไม่ค่ะเป็น ประมาณนี้
อ๋อ้เขาก็จะแพ็คมา
โอ อันนี้ให้ไปกี่แพ็คแล้วครับร้อยแก้ว
หนูให้ไปสองตัว
ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยคือให้ไปสองตัวก็คือสองอาทิตย์ใช่ไหม
อืม
พี่แนะนำว่าอย่าให้เฌอแตมจับเพราะเฌอแตมจะสงสาร
โอ้
เอาไปไป
อืมแต่หนูพวกนี้เขาเลี้ยงมาเพื่อให้เป็นอาหารอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อ ใช่คือเป็นเป็นหนูที่เลี้ยงมาเพื่อสำหรับเป็นอาหารสัตว์เลยก็คือถึงเวลาเขาก็เนี่ยเขาก็จะฟรีซเก็บไว้อย่างนี้
อืม อืมอันนี้ให้ได้สิบอาทิตย์ สิบอาทิตย์นี่กี่บาท
ใช่ แพ็คนี้กี่บาทอะคะ
แพ็คนี้กี่บาทนะแม่
สามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาท
สิบอาทิตย์
เป้เลี้ยงหมาเนี่ยเป้เสียเดือนหนึ่งกี่บาท
โหใหญ่พูดเลยอะอาหารหมานี่กินแพงกว่าเราอะ
เออ
อันนี้อาทิตย์ละสามสิบ
เอออาทิตย์ละสามสิบ
อันนี้อาทิตย์ละสามสิบบาท
หมากินดุมากอะ
เออเลี้ยงงูดีกว่าพันธุ์ต่อไปที่ร้อยแก้วจะเลี้ยงคิดว่าเป็นพันธุ์อะไรครับ
หนูจะลองศึกษางูประมาณนี้ไปก่อนถ้าสมมติว่าที่เขาบอกว่าถ้าจะเลี้ยง
อ๋อ
king snake ห้ามเลี้ยงตอนที่เพิ่งเลี้ยงงูใหม่ๆเพราะว่ามันจะหายง่าย
ทำไมอะ
อืม
คืองู snake มันไวมากแล้วมันตัวเล็กมากอยู่ดีๆอยู่ดีๆเฮ้ย
ตัว ชื่ออะไรนะคะ King อ๋อ King Snake
king snake ค่ะบะเอ้ย corn snake corn snake ถ้า king snake จะ
อ๋อมือใหม่ใช่ไหม
ถ้า king snake จะไปไวมาก corn snake จะปานกลาง
อ๋อมือใหม่อย่าเลี้ยงเพราะว่าเดี๋ยวหาย
อืม อืม อืมแล้วเนี่ยเพื่อนๆที่ดูอยู่ถ้าอยากจะเลี้ยงงูมีอะไรจะแนะนำไหม
เลี้ยงเป็น ball python ดีกว่า
นี่ตัวละหมื่นกว่าอย่างเงี้ยเนาะชวนเพื่อนๆเลี้ยงอ่ะตัวละ
อ๋อ เออ
มี
หมื่นสองหมื่นงี้เนาะ
ไม่ค่ะถ้ามันจะมีถึงพันถึง
อ๋อ
สี่หมื่น บางตัวไปหลักแสน
อืม แต่เลี้ยงงี้ก็ดีนะคือ คือถ้าใครรักแล้วเลี้ยงอย่างเงี้ย
ไม่วุ่นวายเออ
อาทิตย์ละสามสิบบาทห้าสิบปีก็ไม่กี่บาท
เพราะว่า ไม่ใช่ คิด
ยังน่าจะน้อยกว่าของเป้สักเดือนหนึ่งเลยว่า
เอออย่าคือค่าอาหารหมาจะเป็นลม
ไม่ต้องไปอาบน้ำไม่ต้องอะไรไง
ใช่ คิดดูสมมติว่าเราจะไปเที่ยวจะไปเชียงใหม่ห้าวันอย่างเงี้ยก็
เออ
ไม่ไป
เออ
ทิ้งไว้ได้
สองสามเดือนก็ได้ค่ะ
สามเดือนก็ได้
แค่เอาผ้าดำๆปิดไว้ก็พอ
เดี๋ยวนะ เอาแล้วอาหารมันน่ะไม่ต้องกินอาทิตย์ละตัวเหรอ
ไม่ต้องกินสามเดือน
สามเดือน
คือเขาอดอาหารได้สามเดือนค่ะ
โอ้เหรอโอ้โห
แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงปกติก็คือเขากินอาทิตย์ละครั้งแต่ถ้าจะให้เขาอดเขาก็อยู่ได้ถึงสาม
ก็คือเอาผ้าคลุมไว้เขาอยู่ได้สามเดือนโอ้
โอ
อยู่อย่างนี้เลยอ่ะ
โหดูดิ
้
อืม
อ้าวเด็กๆเลี้ยงงูกันครับ
<laughs>
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ